จุฬาเลยแก้ด้วยการออกข้อสอบ ซี ยู ไซ ขึ้นมาเพื่อขนานกับข้อสอบ แพท สอง ในปีแรกที่จุฬารับตรงคือเด็กจะเข้าวิทยาศาสตร์จุฬาต้องสอบ แพท สอง ด้วย ซี ยู ไซ คือวิทยาศาสตร์ของจุฬาคู่กันแล้วจุฬานำมาประกบเลยปรากฏว่าเกิดความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญอีกจนทำให้ปีที่สองของการรับตรงจุฬาตัด แพท สอง ออกจุฬาบอกมันไม่จำเป็นเพราะว่า แพท สอง เมื่อนำมาคู่กับ ซี ยู ไซ ของจุฬาผลมันไม่สัมพันธ์กันจุฬาก็เลยใช้ ซี ยู ไซ อย่างเดียวเมื่อปีที่แล้วนี่คือการแก้แต่สิ่งหนึ่งที่แก้ไม่ได้เด็กหนึ่งคนเขาต้องไปเรียนได้แค่หนึ่งที่มหาวิทยาลัยปิดมีกฎหนึ่งที่เด็กจะวิ่งรอกไปเรียนหลายที่ไม่ได้เขาก็เลยมาคุยร่วมกันว่าเอาอย่างนี้ไหมจะทำอย่างไรให้ที่นั่งไม่ว่างก็ย้อนกลับไปบทความแรกสุดข้อความประโยคแรกที่แนทบอกว่าอาจารย์ศศิธรได้รับโจทย์มาแค่นี้และจากนี้ไปเราจะเข้าสู่ตัวเนื้อหาซึ่งเชื่อว่าผู้ปกครองก็น่าจะครบพอสมควรแล้วนะคะนี่คือส่วนที่เราจะนำข้อมูลตรงนี้มาให้ท่านรับรู้กันเมืองไทยจากที่เรามันเหมือนงานวิจัยเมื่อสักครู่เราเล่าที่มาและความสำคัญของปัญหาเห็นภาพรวมแล้วทีนี้มาถึงตัวปัญหาละเมืองไทยเรามีสองระบบถ้าท่านผู้ปกครองจะให้ลูกของท่านเป็นนิสิตนักศึกษามีสองระบบหลักเราจะข้ามนานาชาติไปก่อนนานาชาติเป็นเป็นระบบด้านนอกไม่ได้สัมพันธ์ไม่เกี่ยวอะไรกับส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องพักเอาไว้ใครมีข้อสงสัยค่อยคุยกันเพิ่มเติมว่ามันมีจุดเชื่อมโยงอะไรกันแต่จุดที่เกี่ยวกับระบบการศึกษาไทยมีสองระบบเท่านั้นหนึ่งรับตรงสอง admission กฎของรับตรงมีสามข้อต้องคงไว้เป็นกฎเหล็กข้อที่หนึ่งมหาวิทยาลัยต้องมีเอกสิทธิ์ในการรับตรงเองปัจจุบันมหาวิทยาลัยออกนอกระบบรัฐจะมาสั่งว่าจุฬาผมอยากได้บัณฑิตวิศวะเป็นแบบนี้จุฬาจะ no ไม่มีสิทธิ์ธรรมศาสตร์ผมอยากได้นิติเป็นแบบนี้ไม่มีสิทธิ์อันนี้อันนี้คือการได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของการออกนอกระบบเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐรัฐจะคลุมคุมเรื่องหลักสูตรถูกกฎไหมสกอจะดูเรื่องนี้แต่รายละเอียดในการรับเอกสิทธิ์แต่ละมหาวิทยาลัยดังนั้นการรับตรงมอใครมอมันวิศวะจุฬาออกกฎแบบนี้วิศวะธรรมศาสตร์อีกแบบหนึ่งวิศวะเกษตรฉันจะอีกแบบหนึ่งได้หมดดังนั้นคำว่ารับตรงรวมไม่มีในโลก ถ้าท่านไปได้ยินที่ไหนลูกของท่านพูดหรือท่านเข้าใจเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนสื่อใดใช้คำนี้ผิดทำไมผิดคำว่ารวมคือเอาการรับตรงมาอยู่รวมกันโดยมีศูนย์กลางในการจัดรับปัจจุบันไม่มี ไม่มีหน่วยงานกลางมาบอกว่าอยากเรียนมหิดลหรออ่ามามาเลือกรวมกันเดี๋ยวจัดให้ว่าจะไปเรียนที่ไหน ระบบกลางมีระบบเดียวคือ admission ดังนั้นเปรียบเทียบไปเลยระบบที่สองคือ admission เป็นระบบรับรวมมหาวิทยาลัยไม่ได้สิทธิ์ในการใช้เอกสิทธิ์ของตนจะใช้เกณฑ์กลางร่วมใครผิดเกณฑ์ไปรับตรงเองเช่น อักษรศาสตร์ ใช้ แพทเจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยู่ในเกณฑ์ไปรับตรงเกณฑ์แค่สิบใครเข้าร่วมธรรมศาสตร์คณะศิลปศาสตร์เข้าร่วมมนุษยศาสตร์บูรพาเกษตรมสวทุกที่เข้าร่วมหมด นี่คือรับกลาง มีหน่วยงานกลางองค์ประกอบกลาง วิศวะจุฬาเกษตรธรรมศาสตร์ลาดกระบังต้องใช้เกณฑ์เดียวกัน นี่คือกลางคือ admission ต่างกันนะคะรับตรงเอกสิทธิ์แยกเองแต่ถ้าเมื่อไหร่มีจุดร่วมเหมือนกัน โยนมาไว้ admission ดังนั้นท่านจึงอ่านเอกสารที่บดินทร์ให้ได้ว่ามันเป็นแกนกลางของ admission แต่ท่านจะเอาเกณฑ์นั้นไปใช้ในรับตรงไม่ได้ กฎรับตรงข้อที่สอง เด็กมีสิทธิ์ที่จะเลือกรับตรงได้ทุกคณะตามคุณสมบัติ คำนี้สำคัญตามคุณสมบัติลูกของท่านไม่ได้มีสิทธิ์เลือกรับตรงตามอำเภอใจ คุณสมบัติคือเขากำหนดว่าเป็นเด็กวิทย์ลูกท่านอยู่ศิลป์คำนวณเลือกไม่ได้เพราะผิดคุณสมบัติเขากำหนดว่าต้องเป็นคนในเขตพื้นที่ภาคใต้ลูกท่านอยู่ภาคกลาง สมัครไม่ได้ผิดคุณสมบัติดังนั้นจึงต้องมี keyword สำคัญคือเลือกได้ทุกโครงการตามคุณสมบัติ สาม ระบบรับตรงต้องไม่ตัดสิทธิ์กันเอง เป็นกฎเหล็ก ตัดสิทธิ์กันเองไม่ได้ ลูกท่านติดจุฬาพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแล้ว ห้ามไปสอบธรรมศาสตร์ไม่ได้ ผิดกฎหมาย ห้ามลูกของท่านสอบบัญชีธรรมศาสตร์แล้วต้องสอบบัญชีจุฬาได้ ไม่เกี่ยวกัน สามกฎ นั่งไก่หน้าผากคิดเลยทีมงานปฏิบัติการจะคงไว้ยังไงในเมื่อทุกคนต่างก็รักษาสิทธิ์ตัวเองเด็กก็ยังคงต้องวิ่งรอกไปบอกเด็กว่าห้ามวิ่งรอกสอบผิดกฎหมายอีก ริดรอนสิทธิ ต้องระวังทุกด้าน ดังนั้นการตัดสิทธิ์ระหว่างรับตรงจึงเกิดขึ้นไม่ได้ ก็เลยย้อนไปว่าที่มีข่าวว่า Clearing House คือการตัดสิทธิ์รับตรงด้วยกันจึงเป็นคำกล่าวที่ผิด สื่อใดที่ดูแค่หัวข่าวแล้วก็มาตีความนั่งเทียนเขียนเองก็จะเกิดความเข้าใจผิด Clearing House ไม่สามารถตัดสิทธิ์การรับตรงของเด็กได้ ดังนั้นลูกของท่านก็สบายใจได้ว่าเสรีภาพยังเต็มเปี่ยม รับตรงเมืองไทยอันนี้ท่านพอพอเห็นความต่างแล้วนะคะระหว่างรับตรงกับ admission เราจะอยู่ที่ระบบรับตรงก่อนรับตรงเมืองไทยจะแบ่งย่อยเป็นสองระบบ หนึ่งคือรับของฉันเองทำของฉันเองคือรับตรงในอดีตและบางส่วนของปีนี้ปีนี้จะมีแบบนี้อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะนะคะไม่เยอะเหลืออยู่ไอ้รับตรงเองแบบเนี้ยมันเป็นยังไงก็เหมือนที่นัดเล่าเมื่อสักครู่มหาวิทยาลัยออกกฎเองออกเงื่อนไขเองลูกของท่านไปสอบเองไปสอบที่สถาบันนี้สอบเสร็จติดลูกของท่านต้องไปจ่ายเงินยืนยันสิทธิ์แต่ระบบนี้มันก็จะมีย่อยเป็นสองส่วนคือหนึ่งตัดสิทธิ์แอดกับไม่ตัดสิทธิ์แอดเช่นโครงการของคณะวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมของมหาวิทยาลัยศิลปากรชื่อโครงการรับนักศึกษาเพิ่มพิเศษโครงการนี้รับเองสอบเองติดต้องไปจ่ายเงินแต่ไม่ตัดสิทธิ์แอดลูกของท่านถ้าสอบติดก็เอาเงินไปจ่ายซะแล้วก็รอลุ้นแอดชอบอะไรมากกว่าไปเรียนที่นั่นแต่ข้อเสียยังคงเกิดที่ว่างเพราะลูกของท่านก็แอดได้ลูกของท่านก็รับตรงได้ยังไงต้องเหลือที่ใดที่หนึ่งที่ลูกท่านต้องไม่เอากับรูปแบบที่สองรับเองสอบเองแต่ตัดสิทธิ์แอดส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้มหาวิทยาลัยยี่สิบสี่แห่งตัดสิทธิ์แอดเกือบทั้งหมดราชภัฏราชมงคลไม่ตัดถ้าราชภัฏราชมงคลใดบอกว่าตัดกล่าวอ้างเกินจริงไม่มีสิทธิ์ตัดเพราะเขาเป็นมาร่วมแต่สถาบันของรัฐเท่านั้นที่จะตัดเครือเอกชนทั้งหมดไม่ตัดสิทธิ์แอดถ้าลูกท่านไปสมัครเอกชนใดติดแล้วบอกว่าจะตัดสิทธิ์แอดไม่จริงไม่เกี่ยวกันเลยนะคะทีนี้ถ้ากรณีตัดสิทธิ์แอดลูกของท่านก็จะไม่สามารถ admission ได้ที่ว่างก็จะไม่เกิดถูกไหมคะเพราะว่าแอดลูกท่านไม่ได้สิทธิ์ลูกท่านได้รับตรงแต่ที่ว่างจะเกิดจากอะไรคือลูกท่านติดรับตรงหลายที่ลูกท่านเรียนได้หนึ่งที่ที่ว่างจึงไปเกิดในส่วนของรับตรงแต่ถ้าเป็นรับเองแบบตัดสิทธิ์แอดอ่ะแบบไม่ตัดสิทธิ์แอดที่ว่างจะเกิดได้ทั้งสองส่วนคือรับตรงที่ลูกท่านติดหลายที่และ admission ที่ลูกท่านอาจจะติดยังไงรับตรงรูปแบบแรกเกิดที่ว่างแน่นอนถูกไหมคะเกิดที่ว่างในการศึกษา ลูกของท่านเป็นคนที่ติดหลายที่แล้วไม่เอามันเจ็บปวดน้อยกว่าลูกของท่านเป็นคนที่อยากติด แล้วดันไปติดในคณะที่ลูกคนอื่นเขาไม่เอา อันนี้เจ็บปวดมากลูกท่านอยากเข้าแต่ลูกเพื่อนของท่าน สมัครเล่นๆแล้วไม่เอาคณะนี้ลูกท่านแพ้คะแนนเขาแค่นิดเดียว ถ้าอยู่ในกรณีหลังท่านจะเจ็บปวดเหมือนที่ลูกท่านเจ็บปวดมากเราตอบไม่ได้ว่าลูกของเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด สถานการณ์ที่ทิ้งคณะ หรือเป็นคณะหรือเป็นคนที่รักในคณะที่คนอื่นทิ้ง ตอบไม่ได้ ดังนั้นเราจะมาคิดว่ามันคงไม่เกิดกับลูกลูกของเราคงไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าลูกของท่านจะเลือกคณะอะไรและจะเจอสถานการณ์ใด นั่นจึงนำมาสู่การเกิดระบบรับใหม่ คือ Clearing House Clearing House จึงเข้ามาแก้ปัญหาทั้งหมด ที่ได้นำเรียนมา ว่ามีคนมีหลายสิทธิ์แล้วหนึ่งสิทธิ์จะต้องถูกทิ้ง เดี๋ยวค่อยบอกว่า Clearing House คืออะไรนะคะแต่ว่ามันคือส่วนที่เข้ามาแก้ปัญหาเป็นการรับตรงรูปแบบหนึ่ง Clearing House ไม่มีตัวตน เป็นชื่อระบบ มันเหมือนกับระบบสุริยะจักรวาล ท่านบอกว่าท่านไปเหยียบระบบสุริยะจักรวาลมาแล้วท่านเหยียบอะไร สุริยะจักรวาลไม่มีพื้นที่ให้ท่านเหยียบแต่สุริยะจักรวาลมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ท่านเหยียบดวงอาทิตย์อ่ะว่ากันมีพื้นที่ดวงจันทร์โลกดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธ ไอ้ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธที่อยู่ในระบบสุริยะ ก็คือระบบรับตรงย่อยๆที่เข้ามาร่วมในสุริยะจักรวาล ดังนั้น Clearing House ไม่มีตัวตน ไม่มีชื่อโครงการไม่ได้เป็นชื่อว่า Clearing House ประกอบด้วยคุณสมบัติอะไรไม่มี Clearing House คือชื่อระบบ เป็นวงกลมใหญ่ๆที่ครอบเอาไว้ แล้วใน Clearing House จะประกอบไปด้วยตัวอย่างที่หนึ่งแพทย์กสพท เป็นหนึ่งใน Clearing House ก็เหมือนกับแพทย์กสพทเป็นโลก ที่อยู่ในสุริยะจักรวาล จุฬาลงกรณ์รับตรงทุกโครงการ เป็น Clearing House จุฬาก็อาจจะเปรียบเสมือนดาวศุกร์อะ อยู่ในสุริยะจักรวาล มหิดลโควต้า ระบบโควต้าของมหิดลทั้งหมดเป็น Clearing House โครงการที่สามแล้วนะคะมสวบางโครงการเป็น Clearing House ศิลปากรบางโครงการเคลียร์บางโครงการไม่เคลียร์เช่น ไอ ซี ที ไม่ Clearing House แต่บางโครงการ Clearing House ต้องไปเช็คเป็นรายโครงการ พอนึกภาพออกนะคะดังนั้นตัว Clearing House ไม่มีอะไรให้ท่านจับต้อง เป็นชื่อระบบกว้างๆเป็นตัวสุริยะจักรวาล เหยียบไม่ได้เป็นโซนที่จะมีอะไรมาสวมอยู่มาบรรจุอยู่ใน Clearing House มากมาย และระบบที่สอง ระบบ Admission อยู่จากตรงนี้ก่อนนะคะ ทบทวนการจะได้ไม่งง เมืองไทยมีสองระบบ รับตรงกับรับกลาง คือ Admission รับตรงแบ่งย่อยเป็นสองแบบ รับเองจัดการเอง ไม่ตัดสิทธิ์กันเอง แต่ว่าต้องจ่ายเงินเลย จุดสำคัญของแบบแรกคือยืนยันสิทธิ์แล้วต้องจ่ายเงินเลย ต้องสอบกับฉัน ต้องมาจ่ายเงินค่าสอบกับฉัน แล้วก็มีทั้งแบบตัดสิทธิ์แอดกับไม่ตัดสิทธิ์แอด รูปแบบแรกของรับตรงเองเกิดการเสียพื้นที่แน่นอน พื้นที่ที่เสียจะเสียจากรับตรงด้วยกันเอง หรือเสียจากพื้นที่แอดแล้วแต่กรณี ส่วนรับตรงรูปแบบที่สองคือ Clearing House จะไม่เกิดการสูญเสียที่นั่ง และระบบใหญ่ระบบที่สองก็คือ Admission กลาง มีแค่นี้ วันนี้เราจะรู้จักทั้งหนึ่งและก็สอง โดยไฮไลท์สำคัญจะเน้นไปที่หนึ่ง เพราะมันจะเกิดก่อน ส่วนสองเนี่ยกลายเป็นระบบสำรอง Clearing House กลายเป็น Pre-admission หรือจะเรียกมันว่า N ซ้อน Ad ก็ได้ มันคือ entrance เดิมเลย เดิมๆ ข้อสอบก็ใกล้แบบเดิม แทบจะเป็น entrance เลยก็ว่าได้นะคะ เราจะเรียกมันยังไงก็ได้ pre-ad หรือ N ซ้อน ad เป็นเป็นศัพท์ที่ไม่เป็นทางการ แต่น่าจะเรียกกับน้องให้มันดูเข้าใจง่ายๆ ว่ามันเกิดการเกิดก่อน Clearing House เกิดและจบก่อน Admission ข้อหนึ่งจบ the end จึงเกิดข้อสองนะคะ อันนี้คือระบบการศึกษาไทยจะชัดเจนในภาพนี้ เรามาดูตัว Clearing House กันเลยสองตัวค่ะ หน้าที่ของมันไม่มีอะไรยุ่งยาก จำง่ายๆ เอาไปคุยกับลูกด้วยคำที่ง่ายที่สุด ที่นัดถอดมาจากการสัมภาษณ์การติดตามข่าว ซ้ำซ้อน ซ้ำซาก Clearing House แก้สองปัญหานี้ แก้สองปัญหานี้ หนึ่งซ้ำซ้อนมีสองอย่างที่มันซ้ำซ้อน คือการติดซ้ำซ้อน รับตรงเดิมที่อธิบายแล้วนะคะ ติดทั่วไปหมด ซ้ำซ้อน สุดท้ายเรียนได้หนึ่งที่ Clearing House แก้ปัญหานี้ ซ้ำซ้อนตัวที่สอง แก้ปัญหาการจ่ายเงินซ้ำซ้อน ทุกที่จ่ายมา ยืนยันสิทธิ์มา ไม่มีที่ไหนให้ลูกท่านยิ้มแล้วก็ไปรายงานตัว แค่ยิ้มเดี๋ยวเจอกันไม่มี เขาคิดเงินลูกท่านทั้งหมด คิดเงินท่านทั้งหมด ไอ้ปัญหาของ Clearing House เนี่ย มันจะเข้ามาแก้ปัญหาเนี้ย ไม่ต้องจ่ายเงินซ้ำซ้อน ซ้ำซาก การสอบ ที่ซ้ำซาก รับตรงเดิมเข้าจุฬาก็ต้องสอบ ธรรมศาสตร์สอบอีกมสวเดี๋ยวปลายเดือนกันยานี้สอบอีก ศิลปากรสอบลูกของท่าน มีอาชีพสอบ ท่านมีอาชีพส่ง ส่งไปสอบ ครอบครัวไหนที่ดูแลลูกดีๆอย่างบดินทร์เดชานี่จัดเต็มกับลูกอยู่แล้วทุกปี ดูแลเพราะว่าสังเกตจากการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองมาแน่นมาเยอะแสดงถึงความใส่ใจ เช้าไปส่งข้าวลูกไปส่งลูก แทบจะไม่มีที่ให้กินข้าวคนต่อแถวยาวทำข้าวกล่องไปให้ลูกกินลูกเครียดอ่านหนังสือไปด้วยพ่อแม่ก็ป้อนข้าวไปด้วยเร่งทำเวลากันมากตอนบ่ายส่งอีกลูกอีกที่หนึ่งลูกมีสัมภาษณ์ต่อวิ่งกันสนุกสนานบางทีคุณพ่อคุณแม่ต้องไปดักรออีกจุดหนึ่งเดี๋ยวแม่จะลำเลียงลูกไปพ่อรออยู่ที่นั่น standby ไว้ก่อนอาหารพร้อมแล้วแม่สั่งรอไว้แล้วเปิดกล่องเลยลูกเอ้ยเปิดกล่องเลยพ่อข้าวจะได้เย็นรอลูกลูกก็สอบเสร็จหัวบานไปส่งต่อมอบลูกให้พ่อพ่อจัดข้าวให้ลูกต่อแม่เตรียมเคลียร์คิวต่อไป ปีสองปีที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ค่ะ มันก็วุ่นวายกันอย่างเงี้ยแล้วก็สอบแล้วสอบอีกลูกของท่านหน้าก็เครียด หมองสิวนี่ขึ้นจนไม่มีที่ให้หายใจเลยนะคะหน้านี่แบบโอ๊ยทำไมลูกของแม่ลูกก็กังวลหนูเป็นสาวแล้วทำไมหนูสิวเครียดขนาดนี้ สอบหนักจริงๆไหนจะ แกด แพด โอเน็ตโอ้สอบกันได้ทั้งปีทั้งชาติ Clearing House แก้ปัญหาสอบซ้ำซาก มันแก้ยังไง ขั้นที่หนึ่ง Clearing House มองมันเป็นสอง